สนามที่หนึ่งชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สี่ ชนนาทีหลิวจาก เอส ไอ เอส พี International Badminton Academy กับภูกิจจันทรารังสีจาก
พร้อมเล่น
พี ที ซี หาดใหญ่ ผู้ตัดสินคุณจินดาซอเข็มดี ผู้กำกับการส่งลูกคุณชินภัทรลุ้นบุญ
การแข่งขันระหว่าง บุญทวีสยราช ลิมิตเลส badminton ด้านขวา กับ พชรเชื้อทองสปิริตบายมณีพงศ์ด้านซ้าย พชรเชื้อทองเป็นฝ่ายส่ง ศูนย์เท่า เล่นได้ เปลี่ยนส่ง หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนส่ง หนึ่งเท่า เปลี่ยนทรง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เปลี่ยนทรง สองสี่
สนามสี่ ยี่สิบวินาที สนามสี่ ยี่สิบวินาที
เปลี่ยนทรง ห้าสอง
สนามที่ห้าหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
เปลี่ยนทรง
สิบห้า ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สาม
สามห้า
ธีรพัฒน์สอนเมษชัยยะจากกิฟ badmintonthai กับยาดาวินลินเกตเกลี้ยงจากทีไทยแลนด์ ผู้ตัดสินคุณธีรพงษ์จารุมณี ผู้กำกับการส่งลูกคุณดลพรวราโก
สี่ห้า ห้าเท่า เปลี่ยนทรง หกห้า เจ็ดห้า เปลี่ยนทรง หกเจ็ด เจ็ดเท่า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เปลี่ยนทรง แปดเก้า เปลี่ยนทรง สิบแปด เปลี่ยนทรง เก้าสิบ สิบเท่า สิบเอ็ดสิบพัก
เปลี่ยนทรง เก้าหก
สนามสองยี่สิบวินาทีสนามสองยี่สิบวินาที โค้ชครับโค้ชครับ โฆษณา เกินกว่าที่กำหนดนะครับที่กางเกงนะครับ ขากางเกง
สนามสี่ยี่สิบวินาที สนามสี่ยี่สิบวินาที
สิบเอ็ดสิบ เล่นได้ สิบสองสิบ เปลี่ยนทรง สิบเอ็ดสิบสอง เปลี่ยนทรง สิบสามสิบเอ็ด เปลี่ยนทรง สิบสองสิบสาม เปลี่ยนทรง สิบสี่สิบสอง สิบห้าสิบสอง สิบหกสิบสอง สิบเจ็ดสิบสอง
ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ นักกีฬาที่เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศทุกคน ขอให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกข้อมูลการรับเงินรางวัลด้วยค่ะ
เปลี่ยนทรง
นักกีฬาที่เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศทุกคน
สิบสามสิบเจ็ด
ขอให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกข้อมูลการรับเงินรางวัลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนทรง สิบแปดสิบสาม เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงเก้า ยี่สิบ
สิบสี่สิบแปด สิบห้าสิบแปด สิบหกสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดเท่า เปลี่ยนทรง สิบเก้าสิบแปด เปลี่ยนทรง
สนามที่สี่หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
สิบเก้าเท่า
สิบห้า ปีรอบก่อนรองชนะเลิศหมวดที่สี่ คุณระดานันทิยาจากสปิริตบายมณีพงศ์กับนันทิดาบุรมาศจากสมาคมกีฬา badmintonthai จังหวัดปทุมธานีผู้ตัดสินคุณธนกนรนองผู้กำกับการส่งลูกคุณธัญวัฒน์ชีวเกียรติอมร
ยี่สิบ game point สิบเก้า เกม เกมที่หนึ่ง พชรเชื้อทองเป็นฝ่ายชนะ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า เก็บเลย เกมที่สองศูนย์เท่าเล่นได้ หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนทรง หนึ่งเท่า สองหนึ่ง
พร้อมเล่น
เปลี่ยนทรง สองเท่า สามสอง
การแข่งขันระหว่าง ตุลดานันทิยาศิลปินแห่งปลายไทยคมด้านขวา
สี่สอง
กับณัฐธิดาบุรมาศสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานีด้านซ้าย ตุลดานันทิยาเป็นฝ่ายส่ง ศูนย์เท่า
ห้าสอง
เปลี่ยนส่งหนึ่งศูนย์
เปลี่ยนทรง สามห้า เปลี่ยนทรง
สองศูนย์
หกสาม เปลี่ยนทรง สี่หก ไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนทรง
สามศูนย์
เจ็ดสี่ เปลี่ยนทรง ห้าเจ็ด
สี่ศูนย์
หกเจ็ด เปลี่ยนทรง แปดหก
เปลี่ยนส่งหนึ่งสี่
เก้าหก
เปลี่ยนส่งห้าหนึ่ง
เปลี่ยนทรง เจ็ดเก้า แปดเก้า
เปลี่ยนส่งสองห้า
เปลี่ยนทรง สิบแปด
เปลี่ยนส่งหกสอง
เปลี่ยนทรง เก้าสิบ เปลี่ยนทรงสิบเอ็ดเก้าพัก
เจ็ดสอง
สนามสองยี่สิบวินาทีสนามสองยี่สิบวินาที
แปดสอง
คุณทวีครับ ขอบคุณครับ สิบเอ็ดเก้าเล่นได้
เก้าสอง
สิบสองเก้า สิบสามเก้า
สี่เก้า
สิบสี่เก้า
เปลี่ยนทรง สิบ
เปลี่ยนทรง สิบสิบสี่ เปลี่ยนทรง สิบห้าสิบ สิบหกสิบ ออก เปลี่ยนทรง สิบเอ็ดสิบหก
สิบเอ็ด
สิบสองสิบหก
เล่นได้
เปลี่ยนทรง สิบเจ็ดสิบสอง ส่งลูกเสียสูงเกินไปเปลี่ยนทรง สิบสามสิบเจ็ด
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรง
สิบสอง
สิบแปดสิบสาม
หกสิบสอง
เปลี่ยนทรง สิบสี่สิบแปด เปลี่ยนทรง สิบเก้า สิบสี่ ยี่สิบ match point สิบสี่ เกม
ขอให้นักกีฬาที่ลงแข่งขันในรอบเวลา
ผลการแข่งขัน
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทุกคนนะคะ
พชระเชื้อทองเป็นฝ่ายชนะ
มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเลยค่ะ
ยี่สิบเอ็ดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบสี่
นักกีฬาที่ลงแข่งขันในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ